สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ก็กลับมาพบกันอีกครั้งที่ game Ghost Online นะ ตอนนี้ก็อยู่กับผม ma_w_in นะครับ ไม่ได้มารถเมย์นะฮะ อยู่กับช่อง soicex นั่นเองนะขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผมได้เปลี่ยนคลาสที่ สาม ไปแล้ว ก็เลยอยากจะมาแนะนำการอัพ skill หลังจากที่เปลี่ยนคลาสสามไปแล้วนะ ซึ่งอาชีพนักรบนะครับก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากจากคลาสที่ สอง มาคลาสที่ สาม เนาะ หลังจากที่เราเปลี่ยนคลาสแล้วนะครับ status ของเรานะครับจะถูก reset นะครับแต้ม skill ก็จะถูก reset หมดเลยนะครับผมจริงๆ อยากจะแนะนำให้เปลี่ยนคลาสตอนที่ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะครับหรือว่า หนึ่งร้อยสิบห้า เนาะคือถ้า หนึ่งร้อยสิบสี่ มันก็จะขึ้นไปอ่าหนึ่งร้อยสิบห้า พอดีเนาะก็จะได้ skill ป้องกันของเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้า ไปด้วยเลยเนาะจะได้แบบเอ้ยเดี๋ยว หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วจะแต้มอัพพอหรือเปล่าเนี่ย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 นะฮะไปนอกเรื่องไปไกลละกลับมาที่เนื้อเรื่องของเรากันดีกว่านะครับมาในนักรบนะครับซึ่งอ่าอันนี้คือ stack ของผมนะปัจจุบันนะอ่าตอนนี้ผมใส่เซตดิสโก้อยู่ด้วยนะครับมันก็เลยทำให้อ่าอันเนี้ยทั้งๆที่ผมรีหมดแล้วยังไม่ได้อัพเลยสักแต้มแม้แต่แต้มเดียวนะฮะมันก็ดูแบบเออหลัก ยี่สิบ หลัก ห้าสิบ นะสติมี ห้าสิบ แล้วอ่ะเอออ่าพลัง สามสิบ อันนี้ผมว่าของผมอ่ะไม่ได้ไม่ได้เยอะอาจจะอยู่ระดับชนชั้นกลางนะครับคนที่ของเขา full หน่อยๆเขาอาจจะเยอะกว่าผมมากๆเลยเนาะก็ stack ก็เยอะพวกนี้มันมาจากไหนนะฮะก็มาจากอ่าภูตนั่นเองนะครับภูตก็ส่วนหนึ่งแล้วนะถ้าถอดภูตออกก็จะหายไปเยอะแล้ว นี่เห็นไหมมันค่อนข้างเยอะนะฮะอันนี้ขนาดเป็นตัวที่ไม่ได้เก่งมากใน patch ต่างประเทศเนาะแต่ว่า patch ปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์ไทยเซิร์ฟเวอร์นี้นะก็เป็นยักษ์ม่วงนี่แหละที่ยังเก่งที่สุดนะตอนนี้เนาะตอนนี้คือ patch แรกเนาะ patch ที่อ่า max level หนึ่งร้อยสามสิบนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนที่กลับมาดูย้อนหลังก็อาจจะไปเจอภูตที่ดีกว่านี้แล้วก็ได้นะครับผมอ่ะใส่ไปก็มีพวกเซตผลของเซตดิสโก้อีกนะครับเพิ่มค่อนข้างเยอะเหมือนกันเนาะประดับหลังก็เพิ่มเยอะเหมือนกันนะครับอ๋อ stack สิบเนาะนี่ถอดออกปุ๊บก็เหลือนิดเดียวนะฮะแล้วเอาภูตออกอีกนะครับนี่แห้งเลยนะฮะที่ทำอย่างนี้ก็คือจะสื่อว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนอ่าไม่ได้มีกำลังทรัพย์ที่เยอะมากพอผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะครับก็เลยอยากจะบอกตรงนี้ไว้ก่อนว่าอ่าอาจจะอัพอีกแบบนึงแต่ถ้าเพื่อนๆที่มีกำลังทรัพย์ขึ้นมาหน่อยนะหรือไม่ติดปัญหาเรื่องอ่าทรัพยากรเนาะก็อัพตามผมได้เลยเนาะนักรบนะมันสามารถไปปรับใช้กับอาชีพอื่นๆได้ด้วยนะในส่วนส่วนนี้นะครับฉบับแรกนะครับคนที่มีกำลังทรัพย์นิดนึงก็นักรบนะอาชีพนักรบนะผมแนะนำให้ลงสติล้วนไปได้เลยเนาะซึ่งผมก็จะลงสติล้วนเหมือนกันนะครับ ถึงแม้ว่าผมยังไม่ได้เรียน skill ร้อยสิบห้ามันก็จริงนะครับป้องกันมันก็จะน้อยอยู่นะครับอ่าเดี๋ยวเอา buff ออกนี่ พอเมื่อกี้ที่มันเป็น สามพัน เพราะมันยังมี buff ตอนที่ลงเทวะอยู่นะฮะไหนจะเวลซาตานอีกนะครับซาตานผมตอนนี้เลเวลห้าสิบเอ็ดก็เพิ่มป้องกันขึ้นมา สี่สิบแปด หน่วยนะครับโจมตีอีก สามสิบ เนาะตรงนี้ก็อยากให้เวลซาตานไว้กันด้วยนะครับมันก็จะช่วยแบบเล็กๆน้อยๆนะเอาจริงๆ game Ghost นี่เป็น macro game นะ macro game ในนะที่นี้ก็หมายถึงว่าอะไรเล็กๆน้อยๆมันสำคัญนะครับแล้วก็สำคัญมากๆด้วยเนาะอ่ะก็จบไปครับสำหรับคนที่มีกำลังทรัพย์นิดนึงเนาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีกำลังทรัพย์นะนักรบแบบก็ยังแนะนำให้อัพปราณไว้ที่ ห้าสิบ ก่อนนะแล้วเดี๋ยวค่อยไปอัพสติล้วนตอนคลาสเพลิงพายุตอน หนึ่งร้อยสามสิบ เนาะเออจะดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาอัพ skill กันเลยดีกว่านะครับอันนี้เป็นนักรบฉบับผมเนาะก็หน้าแรกมันบังคับอัพอยู่แล้วนะครับเราก็อัพไป นะครับ อ่าแล้วก็ passive อัพแบบไม่ต้องคิดเลยเนาะ ไม่ว่าเพื่อนๆจะเล่นอาชีพอื่น passive พลาดไม่ได้เลยนะครับอ่าก็อันนี้เลเวลต่อไปถึงจะอัพได้ก็คือเลเวลหนึ่งร้อยสิบห้าเนาะถึงจะอัพวิชาประตูเลือดได้อาชีพอื่นก็ถ้าคุณเล่นธนูก็อัพธนูเล่นดาบก็อัพดาบเล่นพัดก็อัพพัดไม้เท้าก็ไม้เท้าเนาะต้องอัพเนาะขาดไม่ได้เลยนะมันจะเพิ่ม base damage ขึ้นมามากๆเลยนะครับอ่าต่อไปนะครับ skill ที่ผมจะอัพแน่ๆของนักรบก็คือ buff ทั้งหลายแหล่นะครับอ่า buff เลือดอัพได้แล้วเนาะตอนนี้ อ่าป้องกันนะครับ แรกๆเลยอ่ะให้เรา อันนี้รวมไปถึงอาชีพอื่นด้วยนะครับให้เราเล็งเห็นความสำคัญของพวก passive กับ buff ไว้ก่อนอย่างแรกเลยเนาะอัพไปก่อนเลยแล้วก็ข้ามมาตรงฝ่ายก่อนก็ได้นะครับ อ่าร่างเมฆทายานเนี่ยต้องอัพอยู่แล้วเนาะอะไรที่จำเป็นก่อนจะมาอัพ skill class สองได้เราก็ต้อง อัพ skill หน้าหนึ่งให้มันถึงจำนวนก่อนนะครับมันถึงจะมาอัพหน้านี้ได้นะถ้าเพื่อนๆข้ามมาอัพหน้านี้แล้วอัพไม่ได้ก็นั่นแหละนะครับเพื่อนๆยังอัพแต้มหน้านี้ยังไม่พอนะครับเนาะพอเราสามารถอัพ skill class สองเราได้แล้วก็อย่างแรกอยากให้อัพเลยนะก็คือเลือดเนาะเพราะว่าอ่าตอนคลาสแรกๆผมไม่ได้แนะนำอัพเลือดไปเพราะว่ามันยังไม่ได้แบบว่าโหดขนาดนั้นมาถึงคลาสนี้ละตั้งแต่เมืองยั่งยืนขึ้นมานะฮะตรงบันไดฟ้าอะไรเงี้ยมันเริ่มโหดแล้วเนาะแล้วก็อัพเลือดแล้วนะฮะรอบนี้ลงเลือดไปนะครับเต็มเลยนะฮะเราจะได้เล่นง่ายขึ้นเนาะ แล้วก็ skill ที่เราต้องใช้แน่ๆสำหรับหอกนะผมใช้ หอกแสงเจิดจ้านะไอเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลองเวลต้องไปลอง combo ดูก่อนว่ามันเข้ามือไหมกับสอง skill นี้นะเสริมสัญญากรนะกับ skill หอกแสงดาวตกเนี่ยนะมันมีแอนิเมชันช้านิดนึงเหมือนกันนะฮะ เนี่ยมันก็ต้องเลือกใช้อ่ะซึ่ง skill ไอเนี่ยหอกแสงดาวตกอ่ะมันชอบเออนะ <laughs> ล็อกเป้ามันไม่โดนสักเท่าไหร่นะมันชอบเลยนะฮะแต่ว่าพอใช้ใส่คนอ่ะอันเนี้ยถือว่าดีมากๆเลยนะ ถ้าใครเป็นสาย พี วี พี ก็อัพแบบไม่ต้องคิดเลยเนาะก็แนะนำอ่าหอกแสงดาวตกได้เลยนะฮะ skill ร้อยสี่ skill ต่อมาที่จะอัพนะครับก็หอกแสงเจิดจ้านะอัพไปเลยนะ skill นี้ skill หากินนะครับ ปล่อยหอกไปข้างหน้านะ เพราะว่ามัน ระยะไกลนิดนึงเนาะมันก็ค่อนข้างไกลอ่ะก็ใช้สบายอยู่นะฮะต่อมาให้กลับมาที่หน้าแรกนะครับ skill ที่อัพแน่ๆคือหอกผ่าโลกันนะครับเอาไว้ combo เนาะเต็มยี่สิบไปเลยนะครับแล้วก็หอกสยบปัตตภีนะครับ หอกสยบปัตตภีนะครับคือ skill นี้นะครับ มันสามารถกระโดดได้เนาะกระโดดใช้ได้นะ คือหอกดีอย่างหนึ่งคือทุก skill มันสามารถกระโดดใช้ได้นะ ต่อมานะครับ skill ต่อมาก็ จะเป็น skill ชั่งใจกันเหมือน skill อ่าไทเหอหนึ่งร้อยกับ skill ร้อยสี่อีกแล้วนะนั่นก็คือ skill ที่หกสิบสองเนาะเงาแสงปลิดชีพนะฮะซึ่ง skill เนี้ยมันจะโดนสองฮิตเนาะแต่ว่ามันจะโดนแค่สองเป้า แล้ว skill ที่เข้าชิงก็คือง้าวทวนปิดชีวาเนาะมันก็คือ skill level สิบของเราตอนที่ทำไทเหอแล้วนะฮะ ซึ่ง skill เนี้ยได้ สาม เป้าหมายแต่ว่าฮิตเดียวนะ ผมก็เลยชั่งใจอยู่ว่าจะอัพ skill นี้หรือ skill นี้ในคลาสนี้ดีเนาะเพราะว่ามันก็ต้องเก็บแต้มเผื่ออัพ skill อ่าหนึ่งร้อยสิบห้าด้วยนะครับ แล้วก็ นิ้วเรามันก็มีจำกัดเนาะเราก็ต้องใช้สี่ combo เป็นหลักๆอะนะฮะผมส่วนมากผมเล่นผมกด สี่ นิ้วเป็นหลักเนาะแล้วก็ ยกมือไปกด skill awake อะไรเงี้ยนะซาตานบ้างอะไรงี้นะถ้าเป็นไปได้ก็อยากให้เลือกแค่ skill เดียวเนาะไอ้สอง skill เนี้ยฉะนั้นเอาเป็นว่าผมขอแนะนำอย่างนี้แล้วกันนะ เพื่อนๆคนไหนที่ชอบตีมอนชอบตีรัวชอบตีบอสอะไรเงี้ยผมก็อยากแนะนำให้อัพ skill เงาแสงปลิดชีพดีกว่านะเพราะว่าเวลา skill ไหนที่มันฮิตเยอะอ่ะมันจะเก่งกับมอนเป้าเดี่ยวเนาะเป้าเดี่ยวเป้าใหญ่มอนใหญ่ๆที่ต้องใช้ระยะเวลาการตีนานนิดนึงอะไรเงี้ยมันก็จะรีด damage ออกมาได้ดีกว่า ส่วนอีก skill หนึ่งก็จะไปเก่งกับคนเนาะเพราะว่าคนมันส่วนมากจะโดนฮิตเดียวนะแต่ผมยังไม่เคยลองเลยว่าอ่า skill นี้โดนสองฮิตไหมไอ้ skill นี้โดนฮิตเดียวแน่ๆแล้วมันแรงแรงกว่า skill อ่าเงาแสงปลิดชีพเนาะแล้วก็ในด้านการเคลียร์มอนเป็น wave skill เงาทวนปลิดชีวาหรือว่า skill level สิบเนี่ยขอเรียกเป็นเลเวลแล้วกันนะชื่อยากชิบหายเลย เก่งกับการเคลียร์มอนเป็น wave เนาะก็นั่นแหละสำหรับผมผมขอยังไม่อัพแล้วกันเดี๋ยวขอไปลองเล่นว่ามันเข้ามือไหมหรืออะไรยังไงก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัพที่หลังแล้วกันนะครับรวมๆแล้วผมก็จะอัพประมาณนี้ไปก่อนเนาะเดี๋ยวขอไปลองก่อนนะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคำแนะนำการอัพ skill หลังการเปลี่ยนคลาสที่สามเนาะคลาสร่างอสูรเทวะครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ขอคนละหนึ่งไลค์จะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนคนไหนดูแล้วชอบมากๆก็อย่าลืมกดติดตามให้กันด้วยนะครับอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งด้วยนะ เวลาลงคลิปอะไรมันจะได้แจ้งเตือนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนฝันดีราตรีสวัสดิ์เช่นเคยครับแล้วเจอกัน